สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้าน สวัสดีคุณหมออุเซนแล้วก็
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีผู้ป่วยที่ยินดีเป็นวิทยาทานในวันนี้นะคะ เนื่องจากสืบเนื่องมาด้วยความที่คุณบนส่งยามะเร็งตำรับคุณหมออุเซนร่วมกับน้ำพลูคาวของแม่ครูนงนุชไปให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองท่านนี้ทานนะคะ
ครับ
หลังตอนนี้ทานได้ประมาณกี่วันแล้วอะคะ
ประมาณ ยี่สิบกว่าวันครับ
รับประทานได้ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ เป็นสูตรตำราหมออุเซนที่ท่านเคยแบ่งปันเป็นวิทยาทานในไลฟ์สดเรื่องยามะเร็งที่ช่วยรักษาโรคมะเร็งเป็นสูตรสมุนไพรโบราณ วันนี้นะคะเป็นโอกาสดีมากๆที่อยากจะให้ทุกคนได้เข้าถึงหมอดียาดี เพราะว่าเป็นปณิธานแรกที่แม่ครูนงนุชส่งป้อมเนี่ยให้มาช่วยกับคุณหมออุเซนเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงยาที่สามารถเอื้อมถึงแล้วก็มะเร็งเนี่ยสามารถรักษาหายได้อยากขอความเมตตานิดนึงค่ะ ให้คุณหมอเท้าความนะคะ เรื่องยาสูตรมะเร็งที่คุณหมอได้ช่วยผู้ป่วยมามากมายแล้วเนี่ย เป็นตำรายามาจากที่ใด แล้วก็คุณหมอได้มาอย่างไรค่ะ เท้าความนิดนึง
ครับครับก็ถึงขอสวัสดีทุกท่านครับ จริงๆแล้วยาขนาดนี้ผมได้มาจาก อาจารย์ผมที่อยู่ร้อยเอ็ด
ค่ะ
เป็นเป็นยาถ้าพูดแล้วเป็นยาขั้นเขาเรียกว่าเป็นยาขั้นสูงครับ
ยา ยามาจากเบื้องบนนะคะ
เบื้องบนเบื้องบนเป็นยาเป็นยาเขาเรียกว่ายาเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยาเทพมาจากเบื้องบนจริงๆแล้ว เขาก็ สงสัยเขาเขาสงสารคนชาวโลกนะเขาฝากความหวังไว้กับผมว่า เดี๋ยวไปช่วยเอายานี้ไปรักษาผู้ป่วยหน่อยป่วยเป็นมะเร็งเยอะ ผมก็ได้รับมารับรับมาก็หลายปีครับ
ค่ะ
จน อยู่กับผมมันก็ รักษารักษาคนนะครับไม่ใช่ไม่รักษาแต่มันก็ มันไม่ไม่กระไม่กระ
ไม่เป็นที่กว้างขวางไม่เป็นที่รู้จักกว้างขวางนะคะ
อ้ากว้างขวางใช่รู้จัก แล้วมาเจอพี่นีเนาะ
ค่ะ
มาเจอพี่นีแกแกก็บ่นเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายแล้วที่สี่แล้ว แกบอกว่าแกจะขายสมบัติให้หมด แกเอาบริจาคให้หมดเพราะแกไม่มีลูก ผมได้ฟังนั้นก็ผมบอกว่าเดี๋ยวก็จดยาผมไม่สิผมจะให้ยาเทพ แกก็จดไปก็ทำกิน เดือนเดียวหายสนิทเลย
ค่ะจากผังผืดนะคะที่ได้ไลฟ์สดไปก่อนหน้านี้คุณหมอก็เป็นเสียงจากคุณหมอหลวงที่วินิจฉัยว่าเป็น
ครับ
พี เอ็ม score สอง ก็คือกลายเป็นผังผืดหมดเนื้อเยื่อที่เป็นเนื้อร้ายทั้งหมดก็กลายเป็นผังผืดนะคะที่ขั้วหัวใจขั้วปอดก็กลายเป็นผังผืดหมดเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามามีตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะคะเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นประโยชน์มากหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญท่านใดที่มีผู้ป่วยมะเร็งหรือคนที่ท่านดูแลเป็นมะเร็งตัวท่านเองก็ตามนะคะไลฟ์นี้มีประโยชน์และให้ท่านเปิดใจลองทดลองการพบหมอดียาดีในศาสตร์ที่อาจจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับกว้างขวางนักในปัจจุบันขออนุญาตสอบถามผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
ผมชื่อวิเชียรตันตีครับ
ค่ะเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับ
ค่ะ ค่ะระยะไหนคะ
ระยะสองครับ
ระยะสองนะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่ได้รับยาจากคุณบนที่เป็นคุณหมอปรุงส่งไปให้เนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างคะ
โอ้โหอาการมันร้อนในไปหมดเลยครับท้องก็บวม
อืม ท้องป่องป่อง
ป่อง
ค่ะทรมานไหมคะ
แล้วก็ทรมานครับ ความร้อนมันดันขึ้น
อื
พอได้กินไปแล้วมันดีครับ
ค่ะตอนที่อาการทนทรมานอยู่นั้นเป็นมานานเท่าไหร่คะ
มันเย็น ประมาณสองเดือน
ทรมานของความร้อนภายใน
ครับ ความร้อนภายใน
อืม สองเดือน
แย่แย่แล้วครับ
หลังจากฉายแสง
ฮะ
เพราะมันไปฉายแสงมาไงก็จะจบเรื่องคอร์สของเขาอ่ะ
อืม อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
หกสิบเจ็ดครับ
อายุหกสิบเจ็ดแล้วก็ตอนฉายแสงนี่คือร้อนข้างในมาก
มันร้อนไปหมดมันสุกไปหมดแหละครับ
อืม
พอมากินยาหมอนี่ หายหมดเลยคอคือนี่
อืม ก่อนหน้านี้คอเป็นอย่างไรบ้างคะ
คอเป็นแผลหมดครับเป็นแผล
อืม ขอขออนุญาตเงยคอนิดหนึ่งค่ะคนไข้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นแผล
เป็นแผลดำหมดแล้วครับต่อม
อ่าดำหมด
ต่อมไทรลงไทรอยเสียหมดแล้วครับ
อืม
นี่เพิ่งมารักษาต่อมไทรอยด์อยู่เนี่ย
ค่ะ อืม แล้วจากทานยาคุณหมอเห็นบอกว่าตอบสนองตั้งแต่สามวันแรก
ครับตั้งแต่สามวันเลยกลับมาจากโรงพยาบาล
ค่ะ
ท้องนี่ยุบแล้วความร้อนนี่มันหายไป
อืม
ก่อนแต่ก่อนท้องป่องแต่ก่อนท้องป่อง
อย่างนั้นมันร้อน ก่อนนี้ท้องมันป่อง
ค่ะ นี่คือท้องท้องที่ป่องแล้วยุบแล้วนะคะ
เออป่องอย่างนี้ นี่ยุบเหมือนเดิมครับ
อืมค่ะ
นี่ เหมือนเดิม
แทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็ง
ถ้าดูไม่ออกครับ
นะคะก่อนหน้านี้เหลือง
ครับ ครับ
ก่อนที่ทานยาคุณหมอก็คือเหลืองร้อนแล้วก็
โอ้โหร้อนหน้าเหลือง
น้ำขอน้ำกินตลอดคอจะแห้ง
เพราะต้องหยอดน้ำตลอด
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในคอร์สคีโมอยู่ไหมคะ
ไม่ไม่แล้วครับเลิกหมดแล้ว
จบแล้วโอเค
กินยาหมออย่างเดียว
อ่า ก็คือทานยาคุณหมออุเซนอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆที่วันนี้นะคะ คนไข้ได้เป็นวิทยาทานให้เรา
ครับ
แล้วก็การรักษาที่ต่อเนื่องแบบนี้นะคะ มันจะสามารถช่วยทำให้เซลล์ของเราเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติต้องขอขยายความนิดนึงว่าการรักษาด้วยสมุนไพรเป็นการทำให้อวัยวะในร่างกายของเรากลับสู่สมดุลที่เขาควรจะเป็น ซึ่งการรักษาต้องใช้เวลาเช่นกัน การป่วยที่เราดำเนินมาหลายปีนะคะ เราจะต้องใช้เวลา พอสมควรในการที่ทำให้เขาฟื้นฟูกลับไปสู่ตำแหน่งเดิม หรือว่าทำหน้าที่เดิมได้อย่างดีขึ้น คุณหมอคะในตัวของต่อมน้ำเหลืองระยะสองเนี่ย คุณไข้เมื่อทานครบเดือนแล้วเนี่ยสามารถทานต่อได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ค่ะ เพราะว่าในกรณีของพี่นีเนี่ยคือเดือนเดียวหายจบเลย
ได้ อืมนี่เดือนมันกินต่อเนื่องได้กินแล้วกินได้ได้ต่อเนื่องเพราะราคาหนึ่งไม่แพง
นะคะ ค่ะ
ครับ
พอกินได้ต่อเนื่อง
ไม่ทรมานกายสังขาร
<laughs> และอร่อยด้วย อันนี้มันอยู่ที่บุญด้วยนะ
ครับครับ
ค่ะ
คนเราถ้าไม่มีบุญจะไม่ได้กินยานี้
ไม่ได้กินใช่
ผมเชื่อครับ
ใช่
ใช่
ถูกค่ะ
คนหนึ่งไม่มีบุญเนี่ยไปถึงแล้วก็ยากินไม่ได้ เห็นไหมตาย
ค่ะเสียชีวิตก่อน
นั่นเสียชีวิตก่อน
วนเขาให้เลยพอกลับจากโรงพยาบาลวันที่สิบเก้าพอวันที่ยี่สิบคนก็เอามาให้
ค่ะ คุณบนนำมาให้เลย
ใช่
นะคะ
ให้กินแล้วก็กินแล้วก็กินเลยกลับจากโรงพยาบาลทั้งยาที่โรงพยาบาลเขาให้เดี๋ยวกินควบคู่ก็กินไม่ดีเลยพอกินเนี่ยรู้สึกว่าเขาดีขึ้นมา
อืม นะคะ
ครับ
ไม่ร้อนในปกติแล้วกลับมาอยู่โรงพยาบาลนะนะระหว่างอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
จะขอน้ำ กินตลอดเลยก็เราเฝ้าเขา
ครับ
ค่ะ
อยู่ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลสิบห้าวันเราก็อยู่เขาตลอดไม่ได้กลับบ้านเลย
ค่ะ
แล้วเขาก็จะกินจะขอน้ำเดี๋ยวขอน้ำกินกินน้ำเยอะก็ไม่ได้กิน
คอมันแห้ง
พอแห้งตอนนี้ไม่แห้งนะตอนนี้ปกติ
น้ำเยอะแล้วคอเขาจะอืดขึ้นมา
ไม่แห้งครับ
หายใจไม่ได้หายใจได้ครึ่ง
เออแปลกนะ
ครับ
หนึ่งครึ่งหนึ่งหายใจไม่ได้
อืม
แสดงว่าเมื่อก่อนนี่หายใจไม่อิ่มหายใจได้ครึ่ง
เต็ม
ไม่อิ่มเลยได้แค่นี้เอง
เดียว
ครึ่งเดียวแล้วท้องโต
อืม
มันโตมาหมดเลยท้องผมยังบอกเลยยังบ่นกับน้องสาวว่านะกลัวตายเพราะโรคท้องนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ท้องอืด
ท้องมันอืดเนี่ย
แต่หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นที่
เขาบอกว่า
แล้วก็เป็นที่ปอด
ตับไม่ดีปอดไม่ดีแล้วเขาว่ามันเป็นฝ้าหมด
อืม อืมค่ะ
อืม
ปอดก็เป็นฝ้าแล้วหายใจได้ครึ่งเดียวแล้ว
นั่นแหละ
อืม
ก็พอมันมีไข้ปุ๊บหมอก็บอกว่าไข้เนี่ยคือมะเร็งตัวนี้มันลงไปที่ที่ปอดที่ตับแล้วทำให้เกิดมีไข้ไข้ปุ๊บเขาจะสั่น
ไข้มันดันขึ้น
อืม
พอสั่นปุ๊บเนี่ยจะหายใจไม่ออกหายใจไม่ทันหายใจไม่ทันหมอก็ต้องใช้ออกซิเจนที่ติดข้างๆเนี่ยเขาก็จะมาช่วยตอนที่ไข้ขึ้นเต็มที่เราก็อยู่แล้วก็ใจดีนะเขาก็สั่น
อืม
แล้วหมอก็บอกสั่นเพราะพิษมะเร็ง
ไข้ขึ้นตลอดตอนที่อยู่โรงพยาบาลไข้ขึ้น
ไข้ขึ้นตลอด
อืม
ตลอดเลย
อืม
แต่
สั่นโอ้โห
เออแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
สั่น ตอนนี้ไม่มีแล้ว
หาย
สบายตัว
หายเลย
ตั้งแต่กินยา
เลยนะ
ตั้งกินยาที่อุบลมาให้
ที่อุบลให้
ค่ะ
เออครับ
ก็ยัง
หายเลย
<laughs> ก็ยินดีด้วยกับทุกท่านแล้วก็ได้ได้ทราบมาว่ามีอีกท่านหนึ่งเป็นมะเร็ง
ใช่
มดลูก
มันลูก
เลยปากมดลูก
มะเร็งปากมดลูกอ่าทานยาที่พี่บนคุณบนให้เช่นกันอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเป็น
เนี่ยทานเหมือนกัน
แล้วเนี่ย
วิทยาทานนิดนึงค่ะ
เขาเขามาที่
นั่งด้วยกัน
พี่พี่
บ้าน
ข้างกันเลย
น้องพี่น้องกัน
อ่าเชิญค่ะ
เออนั่นเลย
<laughs> โอ้เป็นแพ็คคู่เลยนะคะ
ไม่อยากจะเป็น
พี่กับน้องเป็นมะเร็งคู่กันเลยนะคะ
แต่โชคดีมีบุญนะได้
อันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ยินดีที่จะเป็นวิทยาทานเพราะว่าหนึ่งแชร์วันนี้เท่ากับหนึ่งบุญให้ผู้คนได้เข้าถึงหมอดียาดีป้อมหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้คลายเจ็บป่วยกายสังขารและอานิสงส์ของบุญทั้งหลายที่มีเนี่ยนะคะขอให้ทุกท่านได้รับทั่วทั่วเท่ากันในการหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญขออนุญาตสอบถามชื่ออะไรคะ
กาญจนาคำสุขค่ะ
ค่ะเป็นมะเร็ง ระยะไหนคะ
มะเร็งระยะที่สามค่ะ
ของปากมดลูก
ค่ะ
ค่ะหลังการทานได้ประมาณสามวันค่ะก่อนหน้านี้เดี๋ยวเล่าอาการก่อนก่อนก่อนหน้านี้ที่จะเจอยาคุณหมอเนี่ยค่ะเป็นอย่างไรบ้างอาการ
ก็ไม่เป็นยังไงคะก็ เฉยๆค่ะ
เบา
ปวดเบา
ถ่ายมันแสบ
มัน
ปวดแสบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันอะไร
อ่าแสบค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่อยยังชั่วไม่ค่อยแสบนะคะ
ไม่แสบแล้วหลังทานมาประมาณยี่สิบวันเท่ากัน
จ้าแต่ ยังไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงนี่เขา
อ๋อ
ยังทำที่ค่ะ
ก็ยังไม่ถึง
อ๋อ โอเค
ได้ประมาณสักสิบวันได้ไหม
สิบวันเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเดี๋ยวเขาจะค่อยๆฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้คือแสบแต่ตอนนี้ไม่แสบแล้ว
อ่าแสบเหมือนกันแต่น้อยอ่าแบบแบบเวลาเราฉี่แล้วมันจะแสบ
น้อยลง นะคะ อ่าเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะให้สูตรที่เคยไลฟ์สดไว้เป็นดาวเรือง เนาะ คุณหมออ่าขออีกทีนึงหน่อยค่ะในเรื่องของสูตรดาวเรืองที่ช่วยในเรื่องของมะเร็งปากมดลูก
ไม่ได้ถ้ามันแสบมันร้อนที่ปากมันลูกนะครับ ต้องต้องใช้
มันจะแสบเวลาเราฉี่
ใช่
เฉยๆค่ะคุณหมอ
ค่ะ
แต่ต้องกินยาน้ำก็ได้มันแก้ด้วยได้ด้วยแล้วก็เอาดอกดาวเรืองรู้จักไหมดอกดาวเรือง
ใช่ ดอกดาวเรืองค่ะ
อ๋อรู้ค่ะ
เอามาสักหนึ่งกำมือแล้วมาตำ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 ให้ละเอียดแล้วก็เอาน้ำใส่ไปนิดนึงแล้วก็เอาน้ำนั้นแหละมาหยอดที่ช่องคลอด
ค่ะ
มันจะรักษาแผลที่ติดเชื้อได้ดีมาก
ค่ะที่เราแสบที่เราขัดจะหายเลย
ครับ
ค่ะที่ที่คือเกิดจากปากมดลูกเนี่ยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามะเร็งที่เขาอยู่ตรงบริเวณนั้นมันทำให้ร้อน ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆไลน์นี้ป้อมหวังว่านะคะทุกท่านจะแชร์ไปเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงหมอดียาดีแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะทำการรักษาทั้งสองท่านเพื่อเดินทางมาถึงวันนี้เนื่องจากทานยามาประมาณสิบวันกับยี่สิบวันแล้วนะคะก็ขอบคุณคุณหมออุเซนมากๆแล้วก็ขอบคุณคนไข้ทั้งคู่มากๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อันดับชื้น ครับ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  ครับครับผมครับครับ